เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มหางามพลกิติโสภโนจากวัดภาษีได้เป็นผู้ ได้เป็น ผู้ที่มาร่วมนะครับเอาของมาร่วม ในการบริจาคในคืนนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนะเวลาโดยประมาณวันนี้ก็คือเวลาประมาณ จากนี้ไปก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบ สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะได้กราบนิมนต์นะพระภิกษุสงฆ์ ก็จะได้กราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ขึ้นสู่อาสมสิบรูปนะขึ้นสู่อาสมทั้งหมดสิบรูปนะครับก็ขอเจริญพรนะญาติโยมญาติโยมโยมที่อยากจะร่วมนะฟังพระเจริญพุทธมนต์นะอยากจะร่วมฟังพระสวดพุทธมนต์นะสวดพุทธมนต์ก็เจริญพรขอเชิญในเต็นท์นะเดินในเต็นท์ทางด้านขวามือของชาปนสถานหรือเมนนะชาปนสถานหรือเมนนะก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเก้าอี้เพื่อรองรับสายทาน นะ